สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เป็นในช่วงของครึ่งหลังนะครับของเดือนพฤศจิกา ก็คือช่วงวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับว่าเดือน นี้จะเป็นเช่นไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ดีมาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ มีคน request มานะครับว่าอยากดูการจับไพ่แบบ real time แบบเดิมๆนะครับอันนี้ก็ทำให้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในช่วงของเดือนนี้กันว่าจะมี ผลเป็นยังไงนะครับไพ่ใบแรกของคุณได้ The Moon นะครับ อัศวินถือดาบ The Emperor นะครับ สี่ไม้ แปดถ้วย The Star Hangman หนึ่งเหรียญนะครับ หกถ้วยโอเคไพ่สุดท้ายนะครับเป็นไพ่สิบดาบอ่ะมาดูไพ่พลังงานใต้ไพ่นะครับ Tower เอ่ออิทธิพลของไพ่นะครับก็อาจจะมีทั้งดีและเสียไม่ต้องกังวลไปสำหรับชาวพิจิกนะครับว่ามันจะมีอะไรที่มันไม่ดีไม่โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยไพ่เนี่ยมีโอกาสของการถูกแก้ไปแล้วเหมือนกันเนาะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยไม่ได้ร้ายเสมอไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงของเดือนนี้อาจจะมีไพ่ค่อนข้าง ดีแล้วก็เสียบ้างปนกันไปเนาะอิทธิพลของการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างดีนะแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของความสำเร็จมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมีแนวโน้มทิศทางที่ดีปัญหาต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายนะครับเท่าที่ดูเนี่ยมี Four of Wands เกิดขึ้นแปลว่าการงานของคุณเนี่ยจะมีความมั่นคงมากขึ้นมีเสถียรภาพในเรื่องของการทำงานมีโอกาสในเรื่องของการบริหารการจัดการแล้วก็ในเรื่องของการร่วมประสานงานเกี่ยวกับบุคคลค่อนข้างดีสี่ไม้หมายถึงความมั่นคงนะครับในเรื่องของการงานมากเลยแสดงว่าชาวพิจิกเนี่ยการงานจะเข้มแข็งมากแล้วก็สามารถที่จะมีแนวโน้มของการพัฒนาเติบโตแล้วก็ในเรื่องของการงานนั้นดีนะครับบางคนอาจจะมีตำแหน่งชื่อเสียงการงานค่อนข้างดีแล้วก็เติบโตมั่นคงไปในทิศทางที่ดีเพราะมีไพ่ The Emperor ด้วย The Emperor นะครับกับสี่ไม้รวมกันหมายหมายถึงว่าตัวคุณเองจะได้ในเรื่องของการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือได้รับการโปรโมทก็ได้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยการงานถึงบอกว่ามีแนวโน้มทิศทางที่บวกแล้วก็ดีมากๆเลย ดังนั้นชาวพิจิกลัคนาพิจิกก็สบายใจได้ว่าตัวคุณเองอาจจะทำผลงานมานานแล้วนะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังของ เดือนพฤศจิกาเนี่ยจะค่อนข้างมีแนวโน้มของการเติบโต การพัฒนารูปแบบของการงานที่เกิดความมั่นคงเสถียรภาพในเรื่องของการงานจะค่อนข้างดีมากๆเลย และได้การเติบโตการพัฒนา และมีแนวโน้มของการได้ตำแหน่งชื่อเสียงตรงนี้ที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับอาจจะมีไพ่ที่ดี แต่ก็มีไพ่ที่เสียตามมาอยู่พอสมควร แปลว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองบ้าง มีไพ่ The Moon เกิดขึ้น The Moon เนี่ยเป็นภาวะของการที่ตัวคุณเองอาจจะมีความเซนซิทีฟมีอารมณ์ มีความรู้สึกสิ่งต่างๆที่อาจจะไม่นิ่ง มีความทุกข์ใจนะครับ บางสิ่งบางอย่างอยู่ในเรื่องของการแบกรับในเรื่องของภาระการงานต่างๆ การที่เราจะขึ้นไปสู่สิ่งที่มันเติบโตพัฒนาแบบนี้ เราต้องใช้ในเรื่องของกำลังใจนะครับ ค่อนข้างมาก และเราจะต้องบริหารจัดการกับคนในหมู่มาก ถูกไหมครับ เราอาจจะมีความกดดัน มีภาระที่ต้องแบกรับ มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องมีการปะทะในเรื่องของคารมกับลูกน้องนะครับ หรือบริวาร หรือเจ้านาย แบบนี้เราต้องถกต้องเถียงกันค่อนข้างเยอะหน่อย มันอาจจะสร้างความแบบทุกข์ใจนะครับ หรือความกดดันให้กับตัวคุณบ้าง กับในสถานการณ์โดยรอบนะครับ ในเรื่องของคนที่ทำงาน มันอาจจะเกิดในลักษณะของการที่มีปากเสียง มีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง อันนี้ก็ต้องเหมือนกับเขาเรียกว่าทำใจแล้วก็อาจจะต้องค่อยๆควบคุมในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกบ้าง อิทธิพลของ Nine of Swords ก็มาปรากฏแปลว่าคุณเนี่ยอาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกที่ค่อนข้างหงุดหงิดใจง่ายนะครับ แล้วก็อารมณ์เสียบ่อยแบบนี้เป็นต้น ก็อาจจะทำให้ตัวเราอะมีการคิดการตัดสินใจในเรื่องของ mindset ต่างๆนะมีในเรื่องของความติดลบไปบ้างแบบนี้นะครับ แล้วเรายิ่งแบบมีในเรื่องของความอ่อนไหว มีความกดดันเนี่ยทำให้เรารู้สึกมีความทุกข์ใจ ดังนั้นเราต้องขจัดในเรื่องของปัญหาสิ่งต่างๆออกไปนะครับ ถามว่าทำได้ไหม ทำได้แน่นอน เพราะว่ามีไพ่แก้แล้ว The Star ถูกไหมครับ มีไพ่ The Star The Star แปลว่าความหวัง The Star แปลว่าเหมือนความรู้สึกใหม่ที่เรารู้สึกดีขึ้นกับอะไรที่มันตกอยู่ในภาวะของความยากลำบากแบบนี้ เห็นไหมครับ ไพ่ The Moon ไพ่ The Moon คือความมืดถูกไหมครับ แต่ The Star คือความหวังคือแสงสว่างนำทางให้กับชีวิตของเรา แปลว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกใครที่มีความมืดมนนะครับ กับในเรื่องของในเรื่องของการงานหรือปัญหาต่างๆที่เข้ามา มันจะเคลียร์ได้จบลงไปเลยไพ่ สิบดาบคือการจบสิ้น แต่ไพ่สิบดาบมีข้อเสียตรงที่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ เพราะเราอาจจะเครียดแล้วก็คิดมากวิตกกังวลมากเกินไปแบบนี้นะครับ ไพ่นี้คือความวิตกกังวล ไพ่นี้คือความกดดันความเครียด ส่วนไพ่นี้คือไพ่ของการปลดปล่อยพลังงาน ไพ่นี้คือไพ่ของการจบสิ้น คือหมายถึงว่าคุณจะวางมันได้แหละ เอาง่ายๆ จะวางมันแล้วก็กลับไปสู่สิ่งที่มันแบบ เออดีต่อใจเรามากขึ้น หรือสามารถทำใจได้ สามารถยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ และสามารถวางทุกสิ่งทุกอย่างลงได้ อันนี้คือไพ่ของการจบสิ้น ปัญหาที่มันเข้ามาคุณจะหยุดยุติมันนะครับ ยุติมันได้ ทำให้เราอ่ะมีแสงสว่างนำทางกับชีวิตเราแล้วนะครับ บางคนอาจจะ ทำบุญนะครับ หรือกรวดน้ำ หรือบางคนอาจจะสวดมนต์ไหว้พระนะครับ หรือทำปฏิบัติธรรมต่างๆนะครับ หรือปล่อยวางในลักษณะของการแบบเข้าใจในสัจธรรมของชีวิต หรือบางทีอาจจะไปท่องเที่ยวเปิดหูเปิดตาทำในสิ่งที่เราสบายใจ สังเกตดูว่าผู้หญิงคนนี้เป็นการเทน้ำออกจากร่างกาย ไม่รับสิ่งใดๆเข้าไปในร่างกายเลย นั่นหมายความว่าเรากำลังชำระสิ่งที่มันไม่โอเคออกไป เพื่อที่เราจะได้รับแต่พลังงานด้านบวกเข้ามา ทำให้เราสามารถที่จะมีแนวโน้มของการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือบางคน อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการได้กัลยาณมิตรมาคอยช่วยเหลือเรานะครับ มีไพ่ Six of Cups เกิดขึ้นนะครับ หรือสิ่งเก่าๆนั้นจะมาตอบแทนให้กับตัวคุณ บางคนอาจจะมีบริษัทนะครับ หรืออาจจะมีอะไรที่เจ้านายเก่านะครับ ที่เคยทำงานร่วมกัน แล้วเคยประทับใจกันมา แต่ตอนนี้เราออกมาทำงานบริษัทอื่นแบบนี้ หรือออกมาทำงานเป็นของตัวเอง หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วเราเจอภาวะของความเครียดความกังวลแบบนี้ เราสามารถที่จะยุติมันไปได้ เพราะว่าอาจจะมีแนวโน้มของ คนให้โอกาสเรา ไม่ว่าคุณจะได้เป็นงานใหม่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นงานที่เขาแบบให้โอกาสคุณได้กลับมาทำงานก็ได้ บรรยากาศเก่าๆที่มันโอเคกับเรานะครับ เพราะว่าเห็นไหม มีคนเอาดอกไม้มาให้แปลว่ามีคนนิยมชมชอบ มีเพื่อนมีกัลยาณมิตรมาคอย ให้กำลังใจกับเราฟื้นฟูในเรื่องของจิตใจกับตัวเรามากขึ้นหรือเจ้านายเก่าที่เขาประทับใจเราเขาก็จะดึงเรากลับมาทำงานด้วยแบบนี้เป็นต้นทำให้เราสามารถมีในเรื่องของการงานที่มีบรรยากาศนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมงานที่ดีเกิดขึ้นมากขึ้นด้วยเช่นกันอะไรที่มันเป็นเนกาทีฟเราจะสามารถลบล้างมันออกไปหรือสามารถที่จะยุติมันได้แบบนี้เป็นต้นดังนั้นสิ่งดีๆกำลังรอชาวพิจิกลัคนาพิจิกอยู่เราควรจะต้องมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จอะไรที่มันเป็นปัญหาของคุณปล่อยวางไปเลยนะครับเดินหันหลังออกไปแล้วไปเริ่มต้นใหม่นะครับทุกอย่างยังสามารถที่จะฟื้นฟูแล้วก็มั่นคงเข้มแข็งได้แบบไพ่สี่ไม้แล้วก็ไพ่แปดถ้วยคือการละทิ้งเพื่อเราจะได้เริ่มสิ่งใหม่ๆที่ดีของชีวิตมากขึ้นอะไรที่มันไม่โอเคเราก็จบมันไปซะแล้วเดินไปข้างหน้าแล้วเราจะค้นพบกับสิ่งที่ดีกว่ามีโอกาสได้ตำแหน่งได้ชื่อเสียงที่ดีแล้วก็พยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินเนี่ย โผล่ขึ้นมาแค่ใบเดียวนะครับก็คือไพ่หนึ่งเหรียญแล้วเป็นไพ่ที่ดีมากๆด้วยหนึ่งเหรียญเนี่ยเทียบเท่ากับประมาณคิงถือเหรียญเลยหมายถึงในลักษณะของการที่เราได้โอกาสนะครับได้สิ่งที่ดีได้ในเรื่องของการแบบมีการต่อยอดการพัฒนาในเรื่องของการเงินสังเกตดูว่าเป็นรูปมือคนใช่ไหมครับแล้วมีในเรื่องของ การได้รับเหรียญมันหมายถึงเหมือนฟ้าประทานเหรียญมาให้เราการเงินของเราจะค่อยๆดีขึ้นการเงินของเราจะค่อยๆมีการเติบโตการพัฒนามากขึ้นมีในเรื่องของการเงินเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำเป็นเงินก้อนบางคนอาจจะมีโอกาสได้ในเรื่องของทรัพย์สินอสังหาด้วยซ้ำนะครับได้รับผลตอบแทนได้รับอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่ดีต่อใจกับเรามากขึ้นนะครับแล้วก็มีในเรื่องของลาภผลรายได้นั้นเติบโตมั่นคงที่ดีได้ในอนาคตข้างหน้าเช่นกันดังนั้นเนี่ยการเงินค่อนข้างอู้ฟู่มากๆเลยถือว่ามีในลักษณะของสิ่งที่ดีผลตอบแทนกลับมาที่ดีได้รับดอกเบี้ยนะครับได้รับ อะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆเข้ามาเพิ่มเติมมากกว่าเงินเดือนปกติได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะเราอาจจะได้รับฐานเงินเดือนที่สูงขึ้นก็ได้เช่นกันเพราะว่าตำแหน่งเราสูงขึ้นเนาะทีนี้เรามาดูในเรื่องของไพ่นะครับในเรื่องของลาภผลกันบ้างว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ไพ่ห้าถ้วยนะครับ The Moon ไพ่ควีนถือเหรียญแปลว่าใครที่กำลังโศกเศร้านะครับใครที่กำลังเป็นกังวลใครกำลังจิตตกกับในเรื่องของการลงทุน นะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีในเรื่องของการลงทุนหุ้นกองทุนสิ่งต่างๆนะครับ หรือผลประกอบการต่างๆ มันอาจจะไม่เป็นผลตามที่เราต้องการหรือผลตอบแทนที่ติดลบ มันจะค่อยๆดีขึ้น และก็เกิดความมั่นคงมากขึ้นในช่วงประมาณครึ่งเดือนหลังของ พฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ย คุณจะค่อยๆมีแนวโน้มที่ดีขึ้น อดทนอีกนิดนึง อย่าไปจมปลักอยู่ในอดีตที่มัน ถ้ามันติดลบไปแล้วเริ่มใหม่นะครับ เราพยายามเริ่มใหม่ อย่าไปแบบระแวงว่าโอ๊ยแบบนี้เราจะขาดทุนไหมไอ้เราจะ ยังไง คือเราอย่าคิดเยอะเกินไป เพราะว่าสังเกตดูว่าชาวพิจิกในช่วงเดือนนี้จะเซนซิทีฟในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก The Moon มาสองใบเลย mindset ของการลงทุนของคุณก็ ค่อนข้างที่จะแบบไปยึดติดในเรื่องของสิ่งต่างๆ ไม่กล้าลงทุนเพิ่มเพราะอะไร เพราะเราอ่ะอาจจะเคยขาดทุนมาเราเลยไม่กล้าที่จะลงทุนเพิ่มเติมแบบนี้ แต่ไพ่มันบ่งบอกว่าราชินีถือเหรียญ แปลว่าถ้าเกิดเรา ออม ในเรื่องของการลงทุนนะครับ คือการลงทุนเนี่ยมีการลงทุนแบบเขาเรียกว่า day trade กับการลงทุนแบบเอ่อการ ดี ซี เอ หรือการลงทุนแบบถัวเฉลี่ยนานๆ แบบเนี้ยจะได้รับผลตอบแทนที่สูงกว่า แล้วก็มั่นคงมั่งคั่งได้จากไพ่ราชินีถือเหรียญ แต่ถ้าเกิดเราไปยึดติดในลักษณะของการที่เล่น day trade ตลอดเวลา มันอาจจะมีขาดทุนมั่งกำไรบ้าง แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยทำให้คุณเนี่ยสูญเสีย mindset ไป ดังนั้นเนี่ยในช่วงเดือนนี้อยากจะบอกว่าลงทุนให้มันยาวอีกสักนิดหนึ่ง บางทีคุณอาจจะได้รับผลตอบแทนและ return กลับมาได้ และได้เงินก้อนใหญ่มากขึ้น ก็อาจจะเป็นไปได้จากขาดทุนคุณอาจจะได้รับผลตอบแทนที่กำไรเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ส่วนลาภลอยอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ได้รับผลตอบแทน แต่คุณต้องระมัดระวัง เพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าบางทีแล้วเราอาจจะไม่ได้ถูกแบบเลขรางวัลใหญ่นะครับ อาจจะถูกในรางวัลแบบเลขท้ายแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับ ยังมีโอกาสของการถูกแต่ก็ค่อนข้างน้อยนิดนึงเนาะ ดังนั้นจัดสรรปันส่วนในเรื่องความเสี่ยงให้ดีสำหรับชาวพิจิกนะครับ อย่า all in ทั้งหมดนะ ไม่งั้นคุณอาจจะเครียดและทุกข์ใจแบบนี้เป็นต้นเนาะ แสดงว่ายังสามารถลงทุนได้และยังสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนแบบมีโชคลาภอยู่บ้าง แต่ก็ต้องบริหารความเสี่ยงให้ดี แล้วก็อย่าลงทุนมากจนเกินไปนะครับ ในช่วงของครึ่งหลังเดือนพฤศจิกา สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ